พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต คราวนี้จะอธิบายในฐานะที่เคยฟังอริยสัจมาก่อน คือว่าเมื่อเคยฟังอริยสัจมาแล้ว รู้ว่าอริยสัจนั้นมีสี่ ได้แก่ ทุกข์ ซึ่งเป็นผล สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ ซึ่งเหตุทั้งสองนี้เป็นผลและเหตุในด้านทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ ซึ่งเป็นผล มรรค ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ซึ่งเป็นเหตุ นี่เป็นผลและเป็นเหตุในด้านความดับทุกข์ เมื่อได้เคยฟังอริยสัจมา และทราบหัวข้ออย่างนี้ ก็พอจับเข้าของคาถาท่านได้ คือ ข้อว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ นี่ก็หมายถึงทุกข์ ซึ่งเป็นผล นี่เป็นบาทที่หนึ่งของคาถานั้น ส่วนบาทที่สองว่า พระตถาคตตรัสเหตุของธรรมเหล่านั้น นี่ก็คือตรัสสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ บาทที่สามว่า ดับทุกข์ ซึ่งรวมอยู่ในฝ่ายความดับทุกข์ พระมหาสมณะมีวาทะอย่างนี้ ก็คือว่าตรัสสั่งสอนไว้อย่างนี้ คราวนี้ถ้าจะสรุปเข้าในคำสอนของพระพุทธเจ้าทั่วๆไป ในฐานะที่เคยเรียนมาแล้ว ก็พอสรุปได้คือว่า ในชั้นสามัญ พระพุทธศาสนาสอนว่า ผลที่ไม่ดีต่างๆ เกิดจากเหตุที่ไม่ดี อันเรียกว่าบาป ทุจริต หรืออกุศลกรรม ส่วนผลที่ดีต่างๆ ก็เกิดจากเหตุที่ดี อันเรียกว่าบุญ สุจริต กุศลกรรม คาถาของอัสสชีนั้น บทที่หนึ่งที่ว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ นี่ก็หมายถึงผล ทั้งที่เป็นส่วนดี ทั้งที่เป็นส่วนไม่ดี ที่บุคคลได้รับอยู่ในชีวิต บาทที่สองว่าพระตถาคตตรัสเหตุของธรรมเหล่านั้น ก็คือทรงชี้ว่าบุญสุจริตกุศล นี่เป็นเหตุของผลที่ดีต่างๆส่วนบาปทุจริตอกุศลนี่เป็นเหตุของผลที่ไม่ดีต่างๆนี่เข้าได้ในสองบาทต้น แต่ว่าในบาทที่สามว่าตรัสความดับของธรรมเหล่านั้น อันนี้ก็อาจจะมาสรุปเข้าได้ด้วยอธิบายว่าตรัสสอนให้ดับความชั่วเพื่อจะดับผลที่ชั่ว ดังที่สอนให้ละความชั่วทั้งปวงเสีย แต่ว่าในด้านของความดีแล้วท่านสอนให้ก่อคือให้ทำยังไม่ได้สอนให้ตัด
สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการแผ่นดินธรรมครับ ตอนที่ผ่านๆมาใครที่รับชมต่อเนื่องก็คงเห็นนะครับว่าเราได้มีโอกาส ติดตามพระเดชพระคุณท่านเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจนะครับใน ช่วง หน้าหนาวที่ผ่านมานะครับเรียกว่าเป็นเป็นช่วงกำลังจะเข้าหน้าหนาวก็ว่าได้นะครับตอนนั้นได้ติดตามท่านไปที่วัดพระเชตุพน กรุงปารีสนะครับ ประเทศฝรั่งเศสได้เห็นการปฏิบัติศาสนกิจได้เห็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้เห็นศรัทธาไม่ใช่แค่คนไทยนะครับท่านที่ติดตามชมรายการแผ่นดินธรรมคงเห็นว่าชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อยปัจจุบันให้ความสนใจในเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเห็นศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาแห่งมิตรภาพแห่งสันติภาพนะครับหลายครั้งที่ พระเดชพระคุณท่านเน้นย้ำเสมอเลยว่าเมื่อใดที่มีเรื่องของมิตรภาพก็จะมีสันติภาพเกิดขึ้นไม่มีข้อจำกัดเรื่องเชื้อชาติไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของพรมแดนนะครับเมื่อมีมิตรภาพเกิดขึ้น ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นตามมาความสุขก็จะเกิดขึ้นตามมาความสัมพันธ์ที่ดีก็จะเกิดขึ้นตามมานะครับโดยใช้ศาสนาเนี่ยแหละครับเป็นแกนเป็นหลักในการเชื่อมโยงในการ สรรสร้างเรื่องของสันติสุขครับวันนี้นะครับหัวข้อของเราก็ยังอยากจะให้ท่านนั้นได้เห็นเรื่องของความสุขอีกนะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันว่าเกิดขึ้นยังไงได้บ้างมีอะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้บ้างจากการใช้หลักธรรมครับวันนี้เราได้รับความเมตตาเช่นเคยนะครับจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวัชรญาณกวีนะครับท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาด wat praram9กาญจนาภิเษกนะครับวันนี้ท่านได้เมตตามาร่วมสนทนาธรรมกับเราเช่นเคยนะครับต้องขอไปกราบนมัสการท่านพระเดชพระคุณพร้อมกันครับครับ วันนี้ก็ถืออาจจะว่าจะเป็น ครั้งแรกที่ผมมันบันทึกรายการหลังจากที่พระเดชพระคุณได้รับเลื่อนสมณศักดิ์ครับ ครั้งที่แล้วตอนที่เราไปบันทึกสุดท้ายตอนนั้นเป็น ทริปที่ไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ตอนนั้นยังเป็นท่านท่านเจ้าคุณพระราชานะกวีอยู่นะครับ ก็ได้มีการแสดงมุทิตาจิต และหลังจากนั้นกลับมาก็ได้รับพระราชทานเลื่อนยศนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ปลาบปลื้มปิติยินดีนะครับ ของเหล่าบรรดาลูกศิษย์ แล้วก็พุทธศาสนิกชนที่ติดตามชมรายการของเราครับ วันนี้นมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณครับ คนเราก็อยากมีความสุขใช่ไหมครับ ในหลายๆด้าน บางคนก็มีความสุขจากการทำอาหาร บางคนมีความสุขจากการได้ดูแลสวนดูแลต้นไม้ บางคนมีความสุขจากการดูหนัง บางคนมีความสุขจากการฟังเพลงครับ วันนี้เป็นเรื่องของเสียงเพลงครับท่านครับ เรื่องของเสียงเพลงครับ ที่ว่าเสียงเพลงนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคนใช่ไหมครับ ก็ทางประสาทสัมผัสของเราใช่ไหมครับ เข้ามาทางหู เป็นหนึ่งในอายตนะที่รับรู้ใช่ไหมครับผมนมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณครับว่าเวลาเราอยู่กับสิ่งแวดล้อมพวกนี้ เราเจอสิ่งที่เข้ามากระทบทางหูแบบนี้ ในเสียงเพลงเองก็มีทั้งเนื้อหาที่ดีและไม่ดีนะครับ ในสิ่งที่มากระทบที่หูเราประจำวันนั้น ก็มีทั้งเสียงที่ดีและไม่ดี เราควรจะวางใจควรจะปฏิบัติใจยังไง ถึงจะทำให้เรานั้นอยู่กับเสียงเหล่านี้ได้อย่างมีความสุขครับ
ความจริงเนี่ยสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความสุขเนี่ยให้คุณค่าแก่ชีวิตเนี่ยมีอยู่ห้าอย่าง
ครับ
นั่นคือธรรมชาติดนตรีกีฬาปรัชญาศิลปะ
อืม
ถ้าเรามาคิดดูให้ดีดนตรีนี่ก็เป็นหนึ่งในห้า
ครับผม
เรียกว่าปัญจวิทยาที่จะทำให้มนุษย์ของเราเนี่ยถึงซึ่งความสุขซึ่งหลักห้าประการนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกำไรขาดทุน
ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับการลงทุนไม่เกี่ยวข้องกับการหาเงินหาทองแต่ว่าเป็นการปลดปล่อย
อืม ครับ
ธรรมชาติดนตรีกีฬาปรัชญาศิลปะ
อืม
ดนตรีก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น
ครับ
ดนตรีอาจจะไม่ใช่เครื่องดีดสีตีเป่า
ครับ
เสียงนกก็เป็นดนตรีเสียงฝนตกก็เป็นดนตรี
อืมดนตรีแบบธรรมชาติอะนะครับ
แบบธรรมชาติจิ้งหรีดร้องก็เป็นดนตรีได้นกร้องก็จิบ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 ไก่ขันก็เป็นดนตรีได้อ่า
ครับ ครับ อืมอืมครับ
เรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็ได้ยินเสียงนกมันร้องไก่มันขัน
ครับ อืม
มันก็บรรเลงเพลงของมันตามธรรมชาติของมันก็เป็นดนตรีชีวิตที่เรามองเห็นฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันจะมีธรรมะในธรรมชาติในดนตรีในกีฬา
อืมนี่มาเลยครับ <laughs> ครับ
ในปรัชญาในศิลปะอ่ามันจะมีธรรมะ
ครับ
เช่นเดียวกันกับเสียงเพลง
ครับ
เสียงเพลงเสียงดนตรีเนี่ยบางทีเรานอนไม่หลับเราฟังเพลงเราเศร้าๆโศกๆแล้วก็ฟังเพลงโลกนี้คือละคร
อืม ครับอ๋อ
ฮ่า เขาก็จะเปรียบเทียบเรา ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่ง
ครับ
ที่เกิดมาบนโลกใบนี้
อืม
บทบาทบางตอนที่เราขึ้นเวทีชีวิต เราก็ต้องแสดงในฐานะต่างๆ เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่เป็นพ่อแม่ของลูก เป็นภรรยาเป็นสามีเป็นนายเป็นลูกศิษย์
ครับ
เป็นลูกน้องเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์ เป็นพระสงฆ์นิกรเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เวทีชีวิตก็แตกต่างกันออกไป
ครับ
แต่ละบทบาทบางตอนถ้าเราหากหากว่าเราแสดงไม่สมบทบาท
อืม
เราก็ อาจจะไม่มีคนชื่นชมโห่ไล่ก็มี
ครับ
เช่นนักมวยชกไม่สมศักดิ์ศรี
<chuckles> ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
แต่ว่า คนชื่นชมหรือ ยกย่อง
ครับ
หรือว่าจะ ขับไล่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า บทบาทที่เราแสดงนั้นเป็นอย่างไร
ครับ
ประธานาธิบดี จะนำชาติบ้านเมืองของตัวเองสู่สงครามหรือว่าสู่สันติ ก็ขึ้นอยู่กับว่าบทบาทนั้น เขาแสดงมาอย่างไรในฐานะเป็นผู้นำ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น เพลงโลกนี้คือละครเนี่ย มันยอกย้อนมาที่ตัวเราเสมอ
ครับ
และไม่ใช่เพลงเดียวนะ ทุกเพลงที่เขียนออกมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เขียนจาก
อืม
ชีวิตจริงของ คนทั้งสิ้น
ครับ
มีเพลงเพลงหนึ่งที่อาตมาภาพเขียนเอาไว้ ญาติโยมทั้งหลายอาจจะเคยได้ฟัง
อืม
อาจจะลองฟังดูก็ได้ ใน YouTube ชื่อหลานยายชายผ้าเหลือง
หลานยายชายผ้าเหลืองนะครับ
อ่าหลานยายชายผ้าเหลือง
เข้าไปในยูทูบแล้วพิมพ์หลานยายชายผ้าเหลือง
อ่าหลานยายชายผ้าเหลืองโดยปิยโสพลเนี่ย
ครับ ครับ
ญาติโยมก็จะเห็นว่าเพลงนี้มันมีธรรมะอยู่ในตัว
อืม ครับ
เกิดจากอะไรรู้ไหมเกิดจากสามเณรองค์หนึ่งชื่อสามเณรเขียด
ครับ
พ่อแม่แยกทาง แล้วก็อยู่กับยายมีค่าใช้จ่ายเพียง หกร้อยบาทต่อเดือนแปลว่าวันละยี่สิบบาท
โอ้โฮ น้อยมากนะครับ
ก็ถามน้องเณรว่าบริหารจัดการยังไงลูก
ครับ อืม
เขาบอกว่า ยี่สิบบาทเนี่ยซื้อไข่ได้ ห้าฟองแปลว่า
อืม วันหนึ่งไข่อย่างเดียวเลยนะครับ
ห้าฟองเช้าสอง
ครับ ครับ <chuckles> เหลือสาม
อ่า
ครับ <chuckles>
เหลือสามก็ตอนเย็นเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ย
เออ เออครับ
ให้ยายหนึ่งฟอง
ครับ อ๋อ ครับๆ
อ่า
เขา เขาเก็บไว้ตอนเย็น
ไปกินที่โรงเรียน
ครับ ครับ
ตัวเองก็ไปกินที่โรงเรียน
ครับ
ตอนเย็นก็เลยอีกฟองหนึ่งเอ้ยอีกสองฟอง
<chuckles> สองฟอง ครับ
มาทานข้าวกับคุณยายส่วนพริกน้ำปลาไม่ต้องซื้อ
เออ อืม
ผักไม่ต้องซื้อริมรั้ว
ปลูกปลูกอยู่แล้วครับ
อ่า จะทอดก็ได้จะต้มก็ได้
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะละลายน้ำปลา
โอ้โฮ ครับ
จะได้จิ้มน้ำปลากับไข่
ครับ
เยอะๆหน่อย
ครับ
ก็ถามว่าอิ่มไหม
อืม
เขาบอกเขาบอกว่าไม่ค่อยอิ่มครับ
อืม
แล้วทำยังไงลูกยายบอกว่าถ้าไม่อิ่มก็ดื่มน้ำตามเยอะๆเดี๋ยวก็อิ่มเอง
ครับ
ผมก็ไปทานข้าวกลางวันที่โรงเรียน
อืม
กลางวันก็ทานเยอะๆ เผอิญว่าคุณยายเนี่ยป่วย
ครับ
เราจัดบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนคุณยายก็รีบผลัก พอจบโครงการคุณยายก็รีบผลักสามเณรเขียดเนี่ยขึ้นรถ
อืม
มีพี่น้องกันมาสองคนเณรกบ เณรกบกับเณรเขียดตัวหนึ่งผอมตัวหนึ่งอ้วน
ครับ
เอามาด้วยกันแล้วก็ให้เงินมายี่สิบบาทเป็นทุนการศึกษา
ครับ
มาอยู่ที่ธรรมสถาน wat praram9กาญจนาภิเษกเรียนหนังสือ ก็ เรียนได้ดี
ครับ
เขามาได้เจ็ดวันเขาก็
อืม
โทรศัพท์ แอบโทรศัพท์เราก็แอบได้ยิน
ครับ
โทรไปหา เพื่อนข้างบ้านหาคุณยาย
อ๋อ โทรกลับไปที่บ้านเกิด ประทานโทษที่ ที่ไหนครับจังหวัดอะไรอุดรธานี
ที่อุดรที่บ้านเราหลวง
บ้านเหล่าหลวงครับ
เสร็จแล้วปรากฏว่า คุณยายเนี่ยฟอกไตตอนนั้นน่ะ
ครับ
บอกว่าคุณยายครับ คุณยายไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้ผมไม่ต้องดื่มน้ำตามแล้วครับอิ่มทุกมื้อ
อืมมีอาหารการฉันดี
อืม อ่ามีอาหารการฉันดีหลวงปู่ดูแลมากดีมากเลยครับ
ครับ อา
คุณยายไม่ต้องห่วงนะครับผมจะส่งปลากระป๋องมาม่าไปให้คุณยายนะครับ อ่าแล้วก็วางหู ดีใจ แล้วก็แพ็คข้าวของต่างๆส่งไปให้ยายเลย ยายได้รับ ข้าวของ แล้วก็ยังไม่ได้แค่เปิดดูยังไม่ได้กินวันนั้นอ่ะยายตาย
อืมอ้าว เหรอครับ อ๋อ โถ อย่างน้อยยังยังได้เห็นนะครับ
ยายตายพอดี อ่ะยังได้เห็น ก็เลยแต่งเพลง
ครับ
ขึ้นมาว่าหลานยายชายผ้าเหลือง
อืม
อ่าคุณโยมลองไปเปิดดูนะ เพลงนี้ก็มีธรรมะอยู่ในทีอยู่ในที่นั้นแหละ
อืม
นี่ยกตัวอย่างให้เห็นว่า
ครับ
ชีวิตคือธรรมะธรรมะคือชีวิตถ้าหากว่าเรามอง ชีวิตเป็นธรรมะ ชีวิตมันก็ไปอยู่ในในหลายรูปแบบบทบาท ไม่ว่าจะเป็นเพลงอนิจจังทุกขังอนัตตาเพลงธรรมะเพลง บันดาลใจเพลงเร้าใจหรือเพลงชาติ
ครับ
เพลงชาติไทยมีธรรมะไหม อ่าใช่ไหมมี แค่เราทุกคนร้องเพลงประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย <laughs> แต่ละบรรทัดเนี่ยมันคือธรรมะ
ครับ
เดี๋ยวนี้คนก็เอาบทสวด พาหุง บทสวด ยันทุนบทสวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนแม้แต่ พระคาถาชินบัญชรเนี่ยมาใส่เป็นเพลง
ใส่ทำนองประกอบนะ นะครับ
ใส่ทำนองประกอบให้ร้องง่าย
ครับ ครับ
ฉะนั้นธรรมะ ในบทเพลงเนี่ย มันมีมากที่สุดแล้วในบรรดา เพลงทั้งหลายที่เรา เห็นกัน
ครับ
แม้แต่เพลงฝรั่งมันก็ยังมี What a Wonderful World อ่าเห็นไหม
อืมครับ
คนดำ
ครับ
นะคนดำยามหนาวเหน็บ
อืม
เขาก็จะถูกบังคับให้ไปขุดถ่านหิน <laughs> ในยามหนาวเหน็บแต่ว่าต้องทำงานหนัก
ครับ อืม ครับ
โลกมัน lonely ชีวิตมัน lonely โลกมันเจ็บปวด
อืม ครับ
ถูกบังคับแต่เขาก็มีดวงดาวเป็นเพื่อนมีเดือนเป็นเพื่อนมี
อืม
ธรรมชาติเป็นเพื่อนเขาไม่มีคนอื่นแล้ว
ครับ อืม
เขาตอนแรกคิดว่า lonely แต่ที่จริงแล้วเขามีเพื่อนรอบ
<laughs> ครับ
<laughs>
อืม
อะไรทำนองนี้
ครับ
ทำให้คนได้คิดฉะนั้นใครก็ตามถ้าไม่รู้จะทำอะไรทุกคนมีหูเปิดเพลงฟังเปิดดนตรีฟังยังเคยไปที่ออสเตรียเมืองซาลซ์บวกนะ
อ๋อ ครับ เมืองแห่งเสียงเพลงนะครับ Salzburg ครับ
เสียงเพลง
ไม่เคยอยู่
เราจะเห็นว่าเมืองนี้มันมีบรรยากาศที่สวยงามงดงามเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศของคนที่ทำอะไรเอาดนตรีเป็นเครื่องสื่อสาร
ครับ ครับ
โมซาร์ทก็ดีวิวัลดี้ก็ดี
ครับ
มีใครอีกเยอะแยะ
ครับ
เป็นนักประพันธ์ประพันธ์แค่ดนตรีนะ
ครับ
อ่าประพันธ์แค่เสียงนะ
อืม
คนที่เขาเอาไปร้องในโบสถ์ในอะไรที่เราไปฟังเนี่ยโอ้โหมันมหัศจรรย์มาก
ครับ
เปียโนใหญ่ๆเล่นในโบสถ์นะ
ออร์แกนนะครับครับ
กระหึ่มอ่าออร์แกนใหญ่ๆแล้วก็เด็กก็ร้องอ่าแต่งตัวสวยๆร้องมันมีพลังสำหรับบุคคลที่เข้าไปสวดมนต์
มีค่าทางด้านจิตใจนะครับ
มีค่าทางด้านจิตใจมากยกจิตของคนให้สูงขึ้น
ครับครับ
ฉะนั้นบทเพลงแต่ละบทเพลงดนตรีแต่ละชิ้นที่ออกมาเนี่ยนักประพันธ์เพลงนักประพันธ์ดนตรีใส่จิตวิญญาณเขาเข้าไป
ครับ
เขาจะให้เกียรตินักประพันธ์มาก
ครับ
ไม่ว่าจะประพันธ์เพลงบทเล็กๆชิ้นเล็กๆดนตรีชิ้นน้อยๆเล็กๆมันมีความหมายอย่างวิวัลดี้เขาประพันธ์เพลงดนตรี Four Seasons
ครับ
โอ้โหมันยิ่งใหญ่มาก
ครับ
ตั้งแต่สปริงมันก็จะฟังแล้วมันก็จะดีดดิ้นเหมือนนกน้อยเริงร่าอ่า autumn อ่า summer อ่า summer ก็เบิกบาน autumn ก็เริ่มเหงาเหงาแล้ว
อืม
อ่าแล้วก็ winter อันนี้เงียบ
ครับ
สงบละ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นชีวิตของเราเด็กก็ไม่ต่างอะไรจากฤดูกาล
ครับ
ดนตรีที่ใส่เข้าไปในฤดูกาลมันก็บ่งบอกว่าเส้นทางของชีวิตของมนุษย์เนี่ย สปริงก็เหมือนกับวัยต้นของชีวิตตอนเกิดมาใหม่ๆเป็นเด็กร่าเริง
ครับ
summer ก็เปรียบเสมือนกับความเบิกบานเหมือนดอกไม้บาน ความเป็นหนุ่มเป็นสาวงดงามทุกอย่าง
ครับ
ผิวพรรณผุดผ่องรูปร่างหน้าตาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เริงร่า อ้าว
อืม
autumn อ่าเริ่มแก่แล้วนะ
ครับ
อ่าวัยห้าสิบแล้วนะ เริ่มมีภาระ เริ่มมีโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
winter อ้าว อันเนี้ยชรามาเยือนแล้วก็จากโลกนี้ไป
อืม ครับ ครับ
แล้วก็จะวนอยู่อย่างนี้แหละ มาเกิดใหม่ก็เหมือนกับสปริง
อืม อืม ครับ ก็ค่อยผลิบานออกดอก
<laughs> ใช่
แล้วก็ถึงเวลาก็มีระยะเวลาจำกัดที่ออกดอกแล้วก็มีเหี่ยวเฉาร่วงโรย
อืม ใช่
หล่นไปเป็นเมล็ดนะฮะ จากเมล็ดก็ขึ้นมาเป็นต้นกล้างอกขึ้นมาอีกก็เป็นเรียกว่าวัฏฏะวนอยู่อย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่ฮะ
ครับ ก็ผมว่าเสียงเพลงอันนึงก็คือเป็นตัวเรียกว่าปรับอารมณ์นะครับนะครับ ถ้าปรับอารมณ์ทำให้อารมณ์ของเรานั้น จากคนที่เคยขุ่นมัว จากคนที่เคยไม่สบายอกไม่สบายใจนะมาฟังเพลงบรรเลงดีๆ ได้มาฟังบทสวดมนต์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมเห็นมีหลายท่านนำเอาบทสวดมนต์ไปใส่เสียงเพลง เป็นเสียงเพลงประกอบอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ
ด้านหลัง
นะฮะ หรือบางคนก็นั่งสมาธิ แล้วก็ผมเห็นฝรั่งเขานิยมนั่งสมาธิ แล้วก็เปิดเป็นเสียงน้ำตกบ้าง เป็นเสียง เอ่อ น้ำไหลบ้างนะครับ เบาๆ หรือแม้กระทั่งเสียงนกแบบที่เราได้ยินอย่างนี้
ใช่
ก็ช่วยทำให้ใจเราเรียกว่าสงบนิ่ง แล้วก็เยือกเย็นเหมือนดังธรรมชาตินะครับ ผมคิดว่าเสียงเพลงถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่สำคัญส่วนหนึ่งในชีวิต หนึ่งในห้าใช่ไหมครับ ให้คุณสรุปอีกทีในห้ามีอะไรบ้างนะฮะ
ใช่หนึ่งในห้า
ในห้าอย่าง
ธรรมชาติดนตรีกีฬาปรัชญาศิลปะ
ธรรมชาติดนตรีกีฬาปรัชญาชีวิตถ้ามีห้าอย่างนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ
อ่าใช่
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้หนึ่งข้อละก็คือเรื่องของดนตรีนะครับ
<laughs> ฮะ
ยังขาดข้อที่เหลืออยู่เดี๋ยวในเทปต่อไปจะกลับมานมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณอีกว่าสิ่งที่เหลือตรงนี้จะทำไงให้ชีวิตเราสมดุล
อ่า
ทำไงให้ชีวิตของเราเนี่ยได้ไปสัมผัสแล้วทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสามารถที่จะเดินต่อไปด้วยจิตที่มีพลังนะครับ ที่ใจที่เรียกว่าบริสุทธิ์สะอาดนะครับ และจะได้ทำให้เรานั้นมีชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุขครับ
ใช่
ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะครับ
อ่าเจริญพร
แหมวันนี้น่าสนใจนะฮะ แค่เรื่องเดียวนะครับ คือเรื่องของเสียงเพลง เรื่องของดนตรีนะครับ เป็นแค่หนึ่งในห้าที่พระเดชพระคุณท่านได้กล่าวให้เราฟังนะครับ ท่านใดที่ยังขาดตรงนี้อยู่วันนี้คงต้องกลับมาดูนะครับ ว่าทำยังไงจะให้มีเสียงเพลงในหัวใจ ทำยังไงจะให้เราได้ยินแต่เสียงที่ดีนะครับ เสียงจากบทสวดมนต์ เสียงจากนกร้องที่เราได้ยินกันอยู่ณขณะนี้นะฮะ หน้าอาคารธรรมสถานตรงนี้นะครับ เสียงน้ำไหล เสียงน้ำตกนะครับ เสียงคำพูดที่ดี เป็นวาจาที่ดีเป็นวาจาที่เรียกว่าเป็น เป็นมิตรกับหูเป็นมิตรกับจิตใจนะครับพูดกันตั้งแต่เช้าพวกนี้เป็นพลังทั้งนั้นเลยนะครับที่จะทำให้ใจเรานั้นมีสุขภาพที่ดีครับวันนี้เวลาของรายการแผ่นดินธรรมเราหมดลงแล้วครับท่ามกลางเสียงนก <laughs> ท่ามกลางเสียงดนตรีจากธรรมชาตินะครับถ้าท่านใดอยากได้ยินเสียงนี้กลางกรุงเทพแบบนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับที่อาคารธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าครับบริเวณด้านหน้า wat praram9 กาญจนาภิเษกติดกับ ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับหรือว่าที่เรียกว่าเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเราอยู่ในฝั่งเรียกว่าขาออกไปรามอินทราเลยนะฮะวิ่งมาจากเอกมัยเนี่ยซอยแรกซ้ายมือเลยนะครับเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับที่ท่านจะสามารถมาปฏิบัติธรรมได้มีร้านหนังสือธรรมะมีเครื่องสังฆภัณฑ์มีชุดปฏิบัติธรรมไว้คอยบริการและมีหนังสือธรรมะดีๆของท่านเจ้าคุณปิยะโสพลอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขอให้ท่านทั้งหลายนั้น มีแต่ความสุขความเจริญพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับธรรมะสวัสดีครับ
จิต ไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้